โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ KINGCEO Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาต่อ episode episode สองกันเลยนะครับ การเอาชีวิตรอดจะเป็นไง ติดตามชมกันเลย โย่ โอเคครับ สวัสดีทั้งในเกมนะครับ โอเค เรามาเลยกันเลย โอเคครับ หลังจากที่เมื่อวานที่ผมไปเพิ่มพลังชีวิตมา ก็ ตอนนี้ก็เต็มแล้ว ไป ทำอะไรกันดี โอเคเราไปลงมือกันต่อดีกว่า ลงมือกันต่อ อืม โอเคครับ ลงมือกันต่อเลยวันนี้ ไปตะลุยเมืองหาแร่มายังชีพ โอเคเก็บดาบ เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก อืม อืม ปั๊บปั๊บโอเค เอายังขาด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  ไป ลุย ทางนี้ดีกว่าเอาเจอ เอ๊ะไม่ใช่ ทำไปตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้ ใกล้ๆมองหาไม่เจอ <laughs> ไปครับลุย เออ โอเคต้องกดไลค์สุด โอเค เย็บเรามาดูกันเลยหาแหละกัน ตามสบาย ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าทานทาน ครับ episode สองนี้น่าจะสนุกนะ โอเค แต่คนถ้าหลายคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำปก channel ก็ เอ่อทีนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าทำหน้าปกยังไงดี ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ว่า มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการ ทำปก channel ให้แบบว่าเหมือนวิดีโอนะครับ ก็สามารถบอกทาง Facebook หรือว่าใน YouTube หรือว่าเอ่อ ในนั้นได้เลยครับโอเค <laughs> จะพูดอะไรกันเนี่ย ไปไปเลยเลยเลย โอเค ทางครั้งที่สอง อ่า ครับดูกันต่อเลย จะ โอเค แล้วหลังจากที่ความที่ผมเห็นทำนี้คงจะลึกน่าดู อ่าคือเราต้องไปทางโน้นใช่ไหม โอเคหาทางที่เราทำทรายเอ้ย ทำไอ้นี่เอ่ออะไรวะลืมแล้ว อ๋อกาเวตลงมาไปลุย อืม ความมืด เห็นแล้วไม่อยากจะลง แต่มันจะไปต้องลง อุ้ย อย่ามี monster นะอย่า โอ้โหขาว ลุยกันเลยครับอ่ะ โอ้ตัน กำต้องขุดอีกแล้ว ทำไมทางถึงตันได้ ไปไปข้างบนไปข้างล่างดีกว่า ครับลุย เออ ข้าจะลงเอาแร่ที่ทำให้ได้ ลุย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  อย่าต้นไม้ดิ <coughs> ครับ ผมนี่เงียบเลย ผมมีสตันเลย เอ๊ะทำไมนี่ใครจะข้าลงวะเนี่ยขึ้นบนดีกว่า จริงใจเนี่ย บนดีกว่า จริงใจ ลงไปรับรองว่าตายนะครับท่านผู้ชม ผมเชื่อถ้าลงไปว่าผมเดทแน่ๆเออ อะไร เสียงข้างบนนี่คือเสียงชาวบ้านใช่ไหมเนี่ยอย่าสเปซแมนนะไม่เอา ผมไม่ต้องการ Enderman ถ้ามีนี่รับรองครับ ตีตายแน่ เดี๋ยวจริงระหว่างผมกับ Enderman ใครจะตายก่อนกัน โอเคครับ อ้าวเจอเหล็ก เย็ดเค มาครับคุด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  โอเคครับ episode สองนี้เริ่มจะง่ายขึ้นแล้วนะครับ โอเค อืม อืมโอเคอ๋อผมลืมบอกไปคือโทรศัพท์นี้ก็ถ้าจะรู้ก็รู้ได้นะแต่ผมไม่รู้ดีกว่า แต่ถ้ารู้นะมันสามารถปรับเอ่อปรับค่าของไมค์ แล้วก็ลำโพงได้นะครับคือเราสามารถได้ยินได้ทั้งลำโพงแล้วก็ไมค์ แต่ผมไม่รู้ดีกว่าครับว่ามันเกิดอาจเกิดอันตรายต่อเครื่อง แต่เรื่องส่วนใหญ่แล้ว บางทีก็อาจจะรู้ก็ได้นะครับ โอเคขึ้นกันเลย ปั๊บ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 อ่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า โอ้ต้องเล่นอย่างนี้แหละมาขึ้น อึ๊ฮึฮึ อืมมืดสนิทอย่างนี้ ใครจะไปไหน เจอแล้ว ศัตรูจะฉกาจข้าจะกัดกระดูกเจ้า ฉันไม่ให้กระดูกแกหรอก แกต้องกระดูกให้ฉันเออ กระดูก กระดูกเออ กระดูกเออ เออข้ายอมแล้ว โอ้โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว อ้อมแม่งเลย อ้อม อ้อม ไม่ ลบ โอ้โห ตามมาทำไม ไม่ โอ้รอด พระเจ้า เกือบตาย อือหือ มีหน้าต่าง อืมรอดก็ตายพระเจ้า เก็บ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  โอ้โหเพลงนี้ นอนนอนนอน โอ้โห มาเจออยู่ใกล้ๆ ซอมบี้ก็มา เอาเลย คุณก็คิดว่าผมจะรอดไหมถ้าเกิดผมเอาไปตี monster อ้าวเอ้ยเฮ้ยไปเร็วเร็วเร็ว เออเออยามเช้าอันสดใส เป็นไง ผมใส่แล้วคิดเป็นไงล่ะ ตายเลยสิท่า โอ้โห ยังมีอีก เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว thank you ขอเนื้อขอเนื้อ เนื้ออ๋อ เงียบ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 เออเออ สดชื่น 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 <laughs> ว่าแล้วเรียบร้อยครับ อะไรลงไปเก็บไม่ได้ เอาประกาศ ก็คือ โอ้โห แต่นี้ ยากลำบาก คือเออเก็บยากลำบาก เอาน้ำอากาศ เออสดชื่น อืม อืมอ๋อโอเคดาบดาบ โอ้โหตกอยู่นู่น โอเค ปั๊บ อืมอะไรฮะอย่างวะ มันจะเพิ่งอ่า เดี๋ยวรู้สึกว่า อ่าดาบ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 อยู่ไหนดาบ เอ๊ดาบอยู่ไหน ดาบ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  โอเคผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดอย่างนี้นะ เอ่อพูดยังไงดี เอาง่ายคือผมไม่ชอบออกทาง ยูทูบ มันอายจะตาย <laughs> แต่พูดไงเราทำคลิปนะ ไปไปโอ้จะมาให้ดาบเราทำมากันใหม่ก็ได้ อื เพราะแมงมุมตัวเดียวทำให้ผมตาย โอ้ อืม บรรยากาศ โอเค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 จะฆ่าแมงมุมสักตัวแล้วเพื่อทำธนู ไปครับ โอเค อืมโอเค อืม โอเคนี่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  นี่โอเค ดาบ โอเค ยี่สิบหิน โอเคเหล็กดีนะเหล็กมีเยอะ อ่าสดชื่นครับ สดชื่นวิว อ่า โอเค โอเคครับเรียบร้อย ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับแต่ตอนนี้ขอฟาร์มข้าวก่อน โอเคฟาร์มข้าว โอเค อืมตั้งไหนดีเนี่ย อืมตั้งไหนดี เดี๋ยวตอนนี้แล้วกัน โอเคพวกดินโอไม่มี นี่กัน โอเคนี่ สวยงาม สวยงามตาใต้บล็อกโอเคปั๊บ อ่า สวยงามโอเคเกทีเนี่ย ขออนุญาตนะครับผมขอดูเวลาสักแป๊บ โอเคสิบนาที ครับดูกันต่อ ปั๊บอืม โอเค ข้างหน้าก็จะการจะเป็นการหาเอ่อ อะไรดีเนาะ โอเคข้างหน้าเราจะมาฟาร์มข้าวกันนะครับ เอ๊ะ โอเคฟาร์มข้าวปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเค งั้นก็ ค่อยเจอกันใหม่ครับตอนที่สามอาชีพรอดตอนเราจะมาทำฟาร์มกันโอเคนะครับบ๊ายบาย